สวัสดีครับทุกท่านครับต้อนรับเข้าสู่บีแหลมสิงห์ทีวีนะครับดูวันนี้พรุ่งนี้ดูอีกในช่วงนี้ตามหงส์ลงสนาม โอ้ต้องด่วนเลยเพราะว่าตอนแรกเนี่ยก็ ลุงลังแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยสัญญากับทุกท่านไว้ครับหลังจากที่ทำไฮไลท์ให้ดูจาก online station ไปแล้วว่าจะมาตามหงส์ลงสนามในช่วงค่ำนะครับก็เลยต้องรีบหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวมีจัดวิทยุอีกนะ <laughs> ชีวิตลุงลังเอาล่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วครับลุงลังแล้วเรามาว่ากันถึง6จุด สุดมัน 6 จุดสุดบู และทำให้หงเนี่ยยังอยู่คู่กับผู้พันฝูงต่อไปกันแล้วกันนะครับเรามาประเดิมเริ่มต้นกัน 1 2 3 4 5 6 กับ You Drink Don't Drive ร่วมสร้างความปลอดภัยบนท้องถนนกับ Suzuki Cause We Care เหนือกว่าความใส่ใจคือเข้าใจอ่ะทุกความต้องการเลย <laughs> เสียงหล่อมากเลยครับ
บีแหลมสิงห์ทีวีนำเสนอโดย รถยนต์ New Suzuki Ertiga Smart Hybrid The Power of Smart เต็มที่ทุกฟังก์ชัน เต็มพลัง Smart Hybrid ขนมปังฟาร์มเฮาส์ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น
เอาละครับจับจุดประเด็นเจ้มจนมาฝากทุกท่านนะครับ6ประเด็นเริ่มต้นที่ประเด็นแรกครับนั่นก็คือ Academy มีผลต่อการเล่นมากยิ่งขึ้นแล้วนะครับณเวลานี้เราจะเห็นการออกสตาร์ทของคอนอร์แบดลีย์ในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาเดี๋ยวเราดูไฮไลท์การแข่งขัน4ประตูไหลๆกันไปเลยนะครับปรากฏว่าเมื่อคืนนี้คอนอร์แบดลีย์สตาร์ทแบ็คขวาก็ทำหน้าที่ได้ตามที่ต้องการนั่นก็คือเป็นแบ็คจริงๆแล้วก็เริ่มที่จะเติมเกมได้กระทั่งหมดในช่วงท้ายก็ต้องเอาออกนะครับเมื่อคืนเราได้เห็นนักฟุตบอล4คนครับทั้งปั้นมาเองทั้งซื้อมาปั้นนะฮะที่ขึ้นมาจาก Academy ในรุ่นใหม่นะในรุ่นใหม่ที่ชัดเจนเลยก็นอกจากพวกฮาวิเอลเลียตพวกเคอร์ติสโจนโจโกเมสเนี่ยแล้วก็ เราได้เห็นครับก็คือคอนอร์แบดลีย์แล้วเราได้เห็นโอเว่นเบค ได้เห็นเคทกอร์ดอนกลับมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่บาดเจ็บไปแล้วก็บ๊อบบี้คลาร์กนะครับก็เท่ากับว่า อันนี้เนี่ยเดี๋ยวในเรื่องของ Academy ต่างๆเนี่ยเราจะทำคลิปแยกมาให้กับทุกท่านได้ดูอีกทีนะครับ ตอนนี้การที่ทีมต้องใช้ Academy จากข้อ 1 มันเกี่ยวเนื่องกับข้อที่ 2 ที่จะพูดถึงนะครับนั่นก็คือยิ่งเตะเนี่ยทีมยิ่งเล็กลงเมื่อไหร่ก็ตามถ้าคุณจะต้องใช้ Academy มากมายขั้นนี้มันหมายความว่าทีมในเชิงลึกเนี่ยมีปัญหาในเรื่องคุณภาพก็เรื่องหนึ่ง เรื่องของประสิทธิภาพก็เรื่องหนึ่งเรื่องจำนวนก็อีกประเด็นหนึ่งนะครับ ทีมเนี่ยขนาดในทีมเริ่มเล็กลงเรื่อยๆก่อนแข่งเราเห็นอยู่ว่าลิเวอร์พูลเนี่ยขาดไปถึง10คน ทั้งบาดเจ็บแล้วก็ไปแอฟริกาคัพออฟเนชั่นส์ผมเคาะให้ดูตอนที่ไลฟ์ทุกวันเสาร์อาทิตย์นะเราจะไลฟ์กันบ่าย 2เปิดมาดูได้เลยเจอแน่นอนเนี่ยนะครับก็ เราจะเห็นว่าทีมเนี่ยมันขาดผู้เล่นจริงๆเนี่ยจาก 11 คนเนี่ยตัวจริงอ่ะหายไป 6 แล้วที่เหลือเนี่ยเอามาเสียบใส่เข้าไป แล้วคนหนึ่งที่ถือว่า in form มากในช่วงนี้อย่างเคอร์ติสโจนเจ็บเพิ่มเมื่อคืนนี้ เพราะฉะนั้นข้อนี้สำคัญในข้อที่2นะครับเพราะว่ายิ่งเล่นเนี่ยขนาดทีมมันยิ่งลดลง ผู้เล่นที่ทำท่าจะกลับมามันยังไม่กลับสักทีนะครับแล้วก็หลายคนอย่างซาร่าไปเล่นทีมชาติก็ไปเจ็บซะเพราะฉะนั้นนี่คืออีกเรื่องหนึ่งที่เราจะต้องตามกันต่อนะครับ มาถึงประเด็น 3 ประเด็น 3 และประเด็นที่ 4 ก็ต่อเนื่องกันเช่นเดียวกันนะครับ ประเด็น 3 เนี่ยอาการบาดเจ็บของเชลมาติปเองทำให้ปีนี้ลิเวอร์พูลก็ไม่ต้องการให้อิบราฮิมาโกนาเต้เนี่ยแกกระดูกเปราะ เป็นกองหลังดาวรุ่งที่เล่นต่อเนื่องมากๆไม่ได้ ผิดกับเฟอร์จิลฟันไดค์ที่สามารถกลับมาแล้วเป็นที่พึ่งของสโมสรได้แบบเต็มๆนะครับ ข้อหนึ่งก็คือเมื่อคืนที่ผ่านมาอิบราฮิมาโกนาเต้เนี่ย สอดสายช่วยปิดขวาบล็อกในทำหน้าที่ทาง space ทางขวาได้ดี ในขณะเดียวกันการคุมจังหวะ แล้วก็วิธีการของเฟอร์จิลฟันไดค์มันเหมือนเป็นเสาหลักนะครับทำให้เกมรับเนี่ยที่ของลิเวอร์พูลเนี่ยปรับไปมา ก็เนื่องจากอาการบาดเจ็บของ ฟูลแบ็กทั้งสองฝั่งก็คืออเล็กซานเดอร์อาร์โนทางขวา แล้วก็ทางซ้ายเนี่ยแอนดรูโรเบร์ตสันนี่เจ็บไปจะ100 วันแล้วนะฮะ แล้วก็ทางตัวของคอนสแตนตินอสซิมิกาสแล้วก็ต้องใช้โจโกเมส ก่อนที่จะโยกโกเมสมาทางขวาในช่วงท้ายจนเปิดบอลทำให้ดาวินเนี่ยยิงได้ เพราะฉะนั้นข้อหนึ่งที่สำคัญก็คือตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กลิเวอร์พูลจะ เสียฟันไดค์อีกไม่ได้แล้วนะครับ หลายคนบอกว่าควันชาหรือว่าควันซ่าเนี่ยพร้อมที่จะขึ้นมาก็พร้อมแต่ว่าไม่ใช่ตัวหลักฟานไดค์คือบุคคลที่สำคัญที่สุดและเมื่อคืนเล่นร่วมกับโกนาเต้ได้อย่าง สุดยอดมาก ผมยกให้เลยนะฮะในประเด็นที่ 3 แต่ประเด็นที่ 4 เนี่ย อันนี้เป็น Man of the Match ของผมก็คือมิดฟิลด์ครับ นั่นก็คืออเล็กซิสแม็กลิสเตอร์อเล็กซิสเนี่ยเปลี่ยนแปลง คนที่เล่นข้างๆเปลี่ยนแปลงตำแหน่งตัวเองนะครับในช่วงที่ผ่านมาเยือนคล็อปเองก็ชมเลยครับ บอกว่านี่คือ the best จริง ๆ เลยนะครับ เพราะว่าการเล่นตำแหน่งยืนกลางตรงๆ แล้วไม่ได้เอี้ยวไม่ได้เอียง แล้วไม่มีใครคล้องเนี่ย เขาทำหมดแล้วนะครับณเวลานี้จริงๆแม็กลิสเตอร์จะเล่นตัวบนมากกว่า บางคนก็บอกว่าเนี่ยมันเสียของไม่ใช่ครับ เพราะมันไม่มีตัวยืนตรงนี้ ถ้าไม่มี อย่างเข้ามาอย่างเอนโดซึ่งยกระดับตัวเองก่อนที่จะมาเล่นเอเชียนคัพถ้าคุณไม่ให้แม็กลิสเตอร์เล่นตรงนี้ มันก็ไม่มี ใครเล่นแล้ว และเมื่อคืนแม็กลิสเตอร์เล่นได้ดีมากนะครับ และเป็น Man of the Match ในสายตาของผม คือเมื่อคืน ทำหน้าที่ได้ดีหลายคน บอลลิเวอร์พูลเมื่อคืนต้องเล่นไป เขาเรียกว่าเล่นได้แค่ตามจังหวะเกมนะ เมื่อคืนถ้าใครดูสกอร์อย่างเดียว ก็จะพูดเหมือนกันว่าขาดลอยสบาย 2 ไม่มีซาร่าแล้วก็ไม่เป็นไร นั่นไม่ใช่แล้วนะครับ นั่นแสดงว่าไม่ได้ดูนะ <laughs> อันนั้นลุงลังแล้วนะครับ ออกแนวเบอะบะไปแล้วจริงๆลิเวอร์พูลเล่นในเขาเรียกว่าไปตามเกมไปตามช่องแล้วก็ไปตามลายของเกม เหนื่อยนะเมื่อคืนถือว่าเหนื่อยมากก็สุดท้าย รอดไปนะฮะแล้วก็ผมมองว่าแม็กอลิสเตอร์คือ Man of the Match ของผมในเมื่อคืนที่ผ่านมาเป็นข้อที่4นะครับ ข้อที่5ครับท่านผู้ชมยังคงเป็นประเด็นที่ค้างใจอยู่ตลอดเวลาผมเชื่อว่าใครที่ดูแล้วก็เห็นเนี่ยยกเว้นบางคนนะที่อาจจะเปิดใจไม่กว้างพอผมมองว่าผู้ตัดสินเนี่ยตั้งใจแคบจริงเหรอนะฮะหลังๆเนี่ยคือไอ้ลูกควรจะเป็นจุดโทษของดิโอโก้โชต้าไหมเนี่ยไม่ให้ไม่เป็นไรครับ แต่ไอ้ลูกที่ ดีอาร์สโดนยันน่ะ คือยังไงลูกนั้นน่ะก็เหลืองแก่ๆ เพราะว่าไม่ได้มีใครผลักมาไม่มีใครถีบมานะครับแต่ว่ามาเหยียบแบบนั้นเพราะลักษณะเดียวกันแบบนี้ลิเวอร์พูลโดนมาแล้วเนี่ย2แดงปีนี้เคอร์ติสโจนในเกมอัปยศที่ผู้ตัดสินนะเจอกับสเปอร์แล้วก็ เกมไอ้แมคคาลิสเตอร์นี่แหละที่เล่นในบอร์นมัธนี่แหละโดนถากๆก็บอกว่าก็เป็นใบแดงเพราะนั้นสิ่งที่ต้องบอกกับทุกคนแฟนฟุตบอลทีมทุกทีมนะฮะเพราะที่นี่มีแฟนบอลอยู่ทุกทีมอยู่แล้วหลายทีมแล้วว่า สิ่งที่จะต้องต้อนมันก็คือต้อนผู้ตัดสินไม่ใช่แฟนบอลเนี่ยมาทะเลาะกันเองมันคนละเรื่องนะครับคืออย่าไปซื่อบื้อตามสถานที่ตามจุดต่างๆตาม อะไรนะฮะที่เขาปั่นหัวให้คนเนี่ยทะเลาะกันจริงๆฟุตบอลเนี่ยมันเตะทีมเดียวไม่ได้ก่อน2เนี่ย นี่คือคู่แข่งนะไม่ใช่ศัตรูนะครับ คือมาปั่นให้เกียรติกันนี่ปัญญาอ่อนมากผมขอใช้คำนี้นะโอเคเพราะฉะนั้นแล้วมันเป็นสิ่งที่ผู้ตัดสินเนี่ยที่พูดทั้งหมดไม่ได้บอกว่าลิเวอร์พูลต้องได้ทุกครั้งไม่ใช่ ตามหงส์ลงสนามหรือแฟนหงส์ต้องพูดถ้ามองในฐานะของทั้งแฟนบอลสื่อมวลชนผมแยกเป็น สิ่งที่สำคัญที่สุดคือมาตรฐานมันไม่มี ฟุตบอลอังกฤษ มันนึกอยากจะเป่าก็เป่า มันนึกอยากจะทำอะไรก็ทำ นี่คือวิธีการของการทำงานของบอลอังกฤษซึ่งห่วยแตกมากนะครับอันนี้ต้องบอกงี้ว่าคือลูกดีอาร์สเนี่ยยังไงลูกนั้นเนี่ยก็จะต้อง เหลืองแก่ และขอเดาว่าถ้าเป็นลิเวอร์พูลจุดๆเลย <laughs> บอกให้นะครับและสุดท้ายครับ ข้อที่6ก็คือแนวรุกของลิเวอร์พูลเมื่อคืนการยิงคนละ2ประตูของดาร์วินนูนเยสเองแล้วก็2ประตูของดิโอโก้โชตาเมื่อคืนแนวรุกของลิเวอร์พูลเนี่ยสลับดอก3ครั้ง ครั้งแรกคือขวาไปซ้ายนะดีอาร์สโชตานูนเยส เล่นไป สัก มาจนถึงครึ่งหลัง กักโป้ไปอยู่ซ้ายแล้วขยับนูนเยสจากซ้ายเข้ากลาง และให้โชต้าเนี่ยออกไปขวา พอเล่นไปสักพักหนึ่งท่านจะสังเกตครับลิเวอร์พูลมีข้างหน้า อยู่ซ้ายอย่างเดียว โชต้าเนี่ยถอนตัวเองลงมาคืออยู่ไม่ได้อยู่สูงเท่าซาร่าแต่ไม่ต่ำเท่ากับตำแหน่งของเอเลียตเมื่อคืนนี้หรือว่าตำแหน่งที่โซโบสไลเล่นไว้ และจุดหนึ่งก็คือโชต้าเองเป็นคนที่ออกขวาเนี่ยไม่ดีอยู่แล้ว แต่เมื่อคืนพอให้เล่นไม่ต้องไปยืนพิงแบบจุดเดียวที่ซาร่ายืน แต่ว่ายืนอยู่ชิดใกล้ๆกรอบเขตโทษ และเป็นที่มาของการเข้าฮอสของเขา ถือว่าทำได้ดีหนึ่งในนั้นมีลูกยิงไร้เงาด้วยกูวู <laughs> ยิงเข้าไป ก็เป็นชนะที่ยอดเยี่ยมครับ และผมก็เลยเจาะทั้ง 6 ประเด็นนี้มาฝากกับทุกท่านนะครับ ก็ลิเวอร์พูลตอนนี้ เร่งเครื่องขึ้นมา มีบางคนบอกว่า 4 แชมป์ไหม ผมเพิ่งสัมภาษณ์ของคลิปเจ๊ดำไป อ๋อ เป็นไปไม่ได้ครับ 4 แชมป์ ใครบอก 4 แชมป์ไปปลุกให้มันตื่นก่อนณเวลานี้นะครับ ดีดปากมันก็ได้ครับ จะได้หายแบ้ <laughs> โอเค นี่คือตามหงส์ลงสนามในแบบฉบับของบีแหลมสิงห์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใครที่อยากจะสนับสนุนช่องก็ยินดีครับ ยินดี เพราะว่าถ้าพูดไปแล้วไม่มีผู้ให้การสนับสนุนโฆษณา รายการแล้ว หนูเหนื่อย ลาไปก่อนสวัสดีจ้า
ติดตามชมคลิปไฮไลท์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกทุกคู่ทั้งฤดูกาลดูฟรีที่ True ID